สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ขอพูดถึงละครย้อนยุคแฟนตาซีเรื่องใหม่ของถานซ่งอวิ๋นหน่อยนะคะ สนุกน่าสนใจมากเลยค่ะ อย่าลืมดูกันนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องเสี่ยวเย่าเนี่ยก็ลงที่ ซี ซี ที วี ด้วยนะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถจะดูกันได้ แล้วก็ดารารับเชิญพิเศษนะ คุณเจ้าลี่อิงมารับบทเป็นตัวร้าย <laughs> อย่าลืมดูกันนะคะ ในวันที่ สิบห้า นะคะพฤศจิกายนค่ะละครแฟนตาซีเรื่องใหม่นะคะ ของคุณถานซ่งอวิ๋นแล้วก็โหหมิงห้าวเองก็จะ on air แล้วนะ เป็นตอนแรกวันที่ สิบห้า นะคะ ที่จะถึงเนี่ย สิบห้า พฤศจิกายน เรื่องนี้เป็นแนวเซียนเซียนะคะ ก็คือเดี๋ยวนี้ใช้คำศัพท์ใหม่เรียกว่าแฟนตาซีนั่นเองค่ะ แล้วก็รวมไปถึงพล็อตเรื่องจังหวะที่มีการเดินเรื่องแปลกใหม่ด้วย แต่ว่าเดินเรื่องเร็วเขาบอกอย่างนั้นนะคะ สนุกสนานตื่นเต้นค่ะ ก็ทำให้ผู้ชมเพลิดเพลินไปกับความสนุกของการต่อสู้กับสัตว์ประหลาด แล้วก็มีความรัก รวมทั้งการผจญภัยอย่างน่าตื่นเต้นเลยนะคะ เรื่องนี้จะไม่มีบทที่เป็นความวุ่นวายเกี่ยวกับความรักที่จะสุดบีบคั้น หรือว่าแผนการร้ายในวังหลวงไม่มีค่ะ จากตัวอย่างที่ได้ดูมานะคะ ถานซ่งอวิ๋นเองก็แต่งตัวเรื่องนี้กระฉับกระเฉงมาก ดูน่ารักมากเลยนะคะ ก็ได้รับความคาดหวังนะคะ จากทุกคนที่มีต่อละครแฟนตาซีนะคะ เธอก็ถือขวดเหล้าไว้ในมือข้างหนึ่งอีกมือข้างหนึ่งก็ถือกระบี่เอาไว้ค่ะ รอยยิ้มสดใสนะคะ สวยงามล่าเริง เผยให้เห็นถึงความเฉียบคมของเธอ แล้วก็มีความโหดโหดไร้ความปราณีหน่อยนะคะ แล้วก็ได้เห็นบทบาทรับเชิญของคุณเจ้าลี่อิงนะคะ <laughs> มาแบบเทาๆเลยนะคะ บทตัวร้ายเฉียนจีฮาก็เพียงแค่เหลือบมองก็จุดประกายด้านมืดของเจ้าลี่อิงออกมาทันทีเลยนะคะ เธอคงหา หาโอกาสมาเล่นเป็นตัวร้ายอยู่นั่นแหละเจ้าลี่อิงนะคะ ปกติแล้วเธอไม่สามารถจะแบบเล่นเป็นตัวร้ายๆได้เนาะ เออ เธอมีภาพลักษณ์ของความเป็นนางเอกอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นพอมาเรื่องนี้มาเล่นแบบมืดๆหน่อยเธอก็มา <laughs> มาบทน้อยบทมากเธอก็มานะคะ เออ เรื่องนี้เธอมีส่วนทำเบื้องหลังด้วยนะเพื่อนๆ ก็เหมือนคล้ายๆกับเรื่องปัตตภีไร้พ่ายนั่นน่ะ คือเธอเองก็ลงทุนแล้วก็ทำเบื้องหลังด้วยนั่นเองนะคะ ก็เลยมีเจ้าลี่อิงมาด้วยค่ะ ก็ยิ่งทำให้ผู้ชมก็ตั้งหน้าตั้งตารออย่างใจจดใจจ่อเลยนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ก็น่าจะประสบความสำเร็จเนาะ เพราะว่าน่า น่าจะแบบ น่าจะดี ไม่งั้นคงไม่เป็นเซียนเสียที่ทาง ซี ซี ที วี เอาไปลง เพื่อนๆเข้าใจ ซี ซี ที วี ใช่ไหม เขาเป็นสถานีโทรทัศน์แห่งชาตินะคะ เพราะฉะนั้นละครที่จะมาลงที่แพลตฟอร์มของเขา เขาก็ต้องมาเช็คมาดูอะไรก่อนโน่นนี่ แสดงมันมีความน่าสนใจจริงๆ เขาก็เลยเอาแนวแฟนตาซีเซียนเซียมาลงด้วย เพราะปกติเขาลงเฉพาะแนว แนวแบบสร้างสรรค์สังคม แนวแบบเออเทิดทูนนะคะสรรเสริญท่านผู้นำอะไรประมาณนี้ นั่นคือ ซี ซี ที วี นะคะแต่น้อยครั้งมากที่จะเอาแนวเซียนเซียแฟนตาซีแบบนี้ไปลงที่แพลตฟอร์ม ซี ซี ที วี นะคะ ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ๆเลยค่ะ ที่น่าสนใจเนาะก็คือฉากเนาะ ซี จี ก็น่าจะมาแบบแน่นๆอีกนะคะ แล้วก็โดยที่ต้นฉบับของเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องราวที่เป็นความรักอันโศกเศร้าดันเคาะกินเวลาสามภพเจ็ดภพสี่ชาติอะไรก็ว่าไปไม่มีเรื่องนี้เป็นแบบคือยังไงดีอะมันไม่ต้องมาเสียสละมีความน่าสะเทือนขวัญอะไรแบบนี้ไม่ไม่มีบทดันเคาะขนาดนั้นนะคะ แล้วก็ทางทีมงานเองเขาก็ประชาสัมพันธ์ออกมาว่าเขาได้เสริมบทนะคะขึ้นไปให้เติมเต็มทุกเฟรมด้วยความรู้สึกตื่นเต้นดึงดูดนั่นเองค่ะ มีฉากเนาะกระจกคุณลุ้นของวิเศษแตกออกเป็นห้าส่วนแล้วก็จะต้องไปตามหาชิ้นส่วนออกมารวมกันให้ได้ทั้งหมด เพื่อที่จะมาควบคุมนะคะควบคุมพลังจากอะไรดีสวรรค์แดนสวรรค์แดนมนุษย์ แล้วก็แดนปีศาจให้กลับมาอยู่อย่างสงบสุขได้เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็แน่นอนทุกๆแดนเลยนะคะตัวแทนก็จะรีบลงมาหาเช่นเดียวกันต่างก็แย่งชิง เพื่อที่จะเอาชิ้นส่วนทั้งห้าชิ้นส่วนของกระจกวิเศษคุณลุ้นมาต่อกันให้ได้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันจะเป็นเหมือนการแบบเล่นเกมล่านะคะ monster แล้วก็มีแต่ละเกมมันมันคล้ายแบบนั้น แล้วก็แต่ละนะคะแต่ละสัตว์ประหลาดมันจะมีความเพิ่มเลเวลในความยากขึ้นมาเพื่อนๆ มันก็จะเป็นการเหมือนอัปเกรดเอออย่างโน่นนี่ <laughs> มีความร้ายกาจมากขึ้นสำหรับตัวตัวร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องนี้จะเน้นไปที่การทำงานแบบทีมเวิร์กเนาะแบบทำงานแบบสามัคคีกัน แล้วก็แน่นอนว่าการแย่งชิงความรับผิดชอบ การโยนความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นธรรมชาติเนาะของมนุษย์ของมารของอะไรก็แน่นอนจะออกมาให้เราเห็นกัน แล้วก็สิ่งที่น่าดูก็คือได้เรียนรู้ทักษะการเอาตัวรอดอีกด้วยนะคะ มันก็ไม่ใช่ว่าสัตว์อสูรสัตว์พวกปีศาจเหล่านี้มันจะนิ่งๆให้จับซะที่ไหนไม่ใช่มันทุกตัว ทุกตัวมันก็มีความร้ายนั่นเองค่ะถานซ่งอวิ๋นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้เป็นแนวเซียนเสียเรื่องแรกของเธอค่ะ แล้วก็มารับบทเป็นสองบทบาทนะคะก็คือเป็น เขาเรียกอะไรดีตัวเองอ่ะก็มีภาคหนึ่งก็เป็นปีศาจด้วยนะคะ <laughs> ในตอนกลางวันแล้วก็เป็นเทพธิดาสงครามหญิงโบราณในตอนกลางคืนนะคะก็มีสอง สองตัวตนด้วยกันนี้เพื่อให้ฉากแอคชั่นของ เซเว่นนะคะดูราบรื่นแล้วก็เป็นธรรมชาติเนี่ยทางทีมงานเองก็ได้เชิญคุณครูนะคะสอนมาเรียกได้ว่ามามา train ให้เธอด้วยจากสถาบันการสอนเต้นมาให้เลยนะคะ <laughs> จะต้องเป็นจังหวะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็มีการสะบัดไหมสะบัดไหมให้กลายมาเป็นกระบี่เออกระบี่วิเศษก็มีท่าทางสวยงามมากเลยแล้วก็มีฝึกท่าเต้นที่แขนนะคะเออเธอก็แบบว่าได้รับการฝึกวันหนึ่งก็ประมาณแบบสะบัดไป สามพัน ครั้ง <laughs> สะบัด สามพัน ครั้ง โอ้ยแต่ละเป็นดาราจีนไม่ใช่ง่ายๆนะคะ จนกระทั่งได้ท่วงท่าที่เปรียบเสมือนแบบเทพธิดาสะบัดจริงๆ เหมือนแบบเหมือนนักเต้นมืออาชีพจากสถาบันสอนเต้นปักกิ่งขนาดนั้นเลยทีเดียวนะคะ เธอก็ไม่ย่อท้อนะคะ นอกจากนี้นะคะ ความมืดมิดเนี่ยมาค่ะเจ้าแม่เฉียนจีนะคะนำแสดงโดยเจ้าลี่อิงถูกสร้างสรรค์อย่างพิถีพิถัน ก็เปิดตัวมาเนาะโดนเหมือนกับแขวนไว้บนลวดไม่ไม่คือเธอเปิดตัวมาแบบที่เพื่อนๆจำเอ่อมันจะเรียกว่าลาวดอฟ <laughs> การหมุนตัวของพี่หลัวอินซีได้มาจากเรื่องลำนำมังกรวาลี นั่นเขาเป็นผู้ชายฝ่ายชายที่หมุนได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศานะคะ แต่สำหรับเจ้าลี่อิงจะเป็นคนแรกของฝ่ายหญิงที่ใช้เทคนิคนั้นการหมุนตัวนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ องศาก่อนที่จะลง landing อย่างแม่นยำนะคะ เจ้าเจ้าลี่อิงนี้มีความเขาเรียกว่าความแข็งแรงมากเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนตัวเล็กก็ตาม แต่ว่ากล้ามเนื้ออะไรเนี่ย เธอแบบดูแลตัวเองดีมาก กล้ามเนื้อ lean ๆ แล้วก็สามารถจะหมุนได้ถึง เจ็ดร้อยยี่สิบ องศา คือต้องสองรอบอะเพื่อนๆสองรอบนะคะ แบบไม่หยุด สองรอบไม่หยุด แล้วก็ค่อย landing เพราะฉะนั้นแล้วจะเป็นตัวโกงที่ดูน่าเกรงขามมากๆเลยนะคะ แล้วก็การหมุนแบบนี้มันก็ไม่ใช่ว่าหมุนแบบ ห้าหก ครั้งแล้วมันจะผ่านนะคะ คุณเจ้าลี่อิงของพวกเราก็หมุนไป สามสิบเจ็ด รอบ ก็ได้รับการอนุมัติเอาผ่าน <laughs> สามสิบเจ็ด รอบด้วยกันนะคะ นอกจากความทุ่มเทของนักแสดงแล้วเนี่ย ความใส่ใจในรายละเอียดอย่างพิถีพิถันของทีมงานสร้างก็ปรากฏให้เห็นตลอดทั้งเรื่องค่ะ เพลงประกอบมาแน่นๆเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีความพิเศษด้วยค่ะ เพลงประกอบมีแต่งจากอาคุณด้วยหนึ่งเพลงนะคะ The Wandering Earth แล้วก็มีเอ่อเสียงกู่เจิ้นตี้จือซุนนะคะ แล้วก็กองไฟฟ้าเอามารวมกัน อืม ทั้ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดี ทั้งดนตรีพื้นบ้านเนาะ กู่เจิ้งเอามารวมกับกลองไฟฟ้า เพื่อนๆคิดดูน่าฟังไหมล่ะ แล้วก็มีเพลงเนาะเปิดเนี่ย เพลงทีมของเสี่ยวเย่าโย เพลงประจำตัวนางเอกของพวกเรานะคะ จะพลาดคุณโจเซินไปได้อย่างไรนะคะ โอ้โห ก็มาด้วย เอ๊ะ ยังไม่มีชื่อของพี่หลิวอี้หนิงของพวกเรายังไม่เห็น <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวรอดูว่ามีเพลงของหลิวอี้หนิงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าเพลงของคุณโจเซินนั้นขึ้นไปนะคะ คืออยู่บน คิว คิว Music แล้ว แล้วก็มียอดวิวเกิน หนึ่ง ล้านครั้งภายใน ยี่สิบแปด ชั่วโมงไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะส่วนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งนะคะ ที่คนไทยเราก็จะได้ดูพร้อมจีนก็ไปรอกันได้ที่ ไอชีอี นะคะเพื่อนๆ ก็ที่จีนเขาก็ ซี ซี ที วี แปด ด้วย แล้วก็ ไอชีอี ด้วย ก็ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็ประชาสัมพันธ์กันขนาดนี้ แล้วแถมได้ลงกับทาง ซี ซี ที วี แปด ด้วยนะคะ เอาละค่ะ ก็สำหรับเสี่ยวเย่านั้นนะคะ พระเอกคือโหหมิงห้าวค่ะ <laughs> ก็มาอีกแล้วเนาะโหหมิงฮาวเพิ่งจบสู่ห้วงนะคะ สู่ห้วงเมคาไปที่แสดงคู่กับลู่อี้เซียวนั่นเองค่ะ นี่ก็มาคู่กับนะคะทางด้านของเซเว่นถานซ่งอินด้วยนะคะ ท่านใดที่คิดถึงถานซ่งอินมาแล้วนะคะแหมมามาเกือบสุดนะคะสุดปีเลย <laughs> มาโผล่ที่ปลายปีเลยนะคะอ่าละค่ะสำหรับเรื่องนี้ก็เดี๋ยวรอชมกันนะคะ มีอารมณ์ขันแน่นอนนะคะ แล้วก็อารมณ์ขันก็จะอยู่ในช่วงต้นๆของเรื่องนั่นแหละปกติ แล้วก็เขาบอกว่ามีกระจายนะคะห้ากระจุกด้วยห้ากระจุกขำกระจายค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวของความแอคชั่นการล่าสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเรื่องราวของความรักแน่นอนแน่นอนความหวานหวานนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ